ปิดตำนานเจ้าพ่อภาคตะวันออกตอนที่1 10 กว่าปีหลังผ่านเส้นกึ่งพุทธกาล นายเกียงจึงประเสริฐหรือหลงจูเกียง เสียชีวิตกระทันหันด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ มรณกรรมหลงจูเกียงนอกจากจะเป็นการปิดตำนานเจ้าพ่อเมืองชลรุ่นแรก ยังเป็นการเปิดตำนานเจ้าพ่อเมืองชลรุ่นใหม่ รุ่นที่นิยมบู๊ล้างผลาญพูดด้วยปืนคุยด้วยระเบิด ครั้งยังมีลมหายใจ หลงจูเกียงเป็นเจ้าพ่อธุรกิจมากมายในภาคตะวันออกทั้งโรงเลื่อยโรงสีสวนผลไม้และไร่กสิกรรม ด้านทรัพย์สินคารว่ากันว่าล้นฟ้า ขณะที่ด้านอิทธิพลบารมีก็ถึงขั้นล้นแผ่นดินระดับเข้านอกออกในบ้านจอมพลประภาสจารุเสถียร เป็นผู้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้ทุกตารางนิ้วของเมืองไทยในสมัยนั้นได้อย่างสบายสบายล้นฟ้าล้นแผ่นดินขนาดไหนคงไม่ต้องบรรยายให้เสียเวลาทว่า ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ไร้เทียมทานบนแผ่นดินภาคตะวันออกของหลงจูเกียง มีดาวรุ่งคนหนึ่งเกิดขึ้นมาเป็นดาวดวงใหม่ ที่เปล่งประกายรัศมีอย่างรวดเร็ว ชนิดที่ว่ารุ่นพี่หมดเขี้ยวเล็บเมื่อไหร่พร้อมจะปีนข้ามแซงขึ้นหน้าได้ทันที ดาวรุ่งดวงใหม่คนนี้ก็คือนายจุมพลสุภารังสีหรือเสี่ยจิว กว่าจะมาเป็นเสี่ยเด็กชายจิวต้องปากกัดตีนถีบหนักเอาเบาสู้ทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตรอดตายความเป็นจริงของลูกคนจีนโพ้นทะเลที่มาเมืองไทยเพียงเสื่อผืนหมอนใบ ความโชกโชนของชีวิตความแกร่งกล้าของประสบการณ์ผนวกกับความใจสู้ใจถึงชนิดเกิน 100% ความรู้แค่ชั้นป.4 ไม่สามารถสกัดกั้นจิวให้ไปสู่คำว่าเสี่ย แล้วยกระดับขึ้นสู่ทำเนียบเจ้าพ่อเอาไว้ได้ ขณะหลงจูเกียงนั่งบัลลังก์เจ้าพ่อเมืองชล มีสมุนบริวารมากมายพี่นอกพี่เทา มีความสุขบนกองเงินกองทอง เสี่ยจิวยังเป็นแค่ไอจิว ยึดอาชีพไอหนุ่มตังเกมีเรือเป็นบ้านมีน้ำเป็นเพื่อนยังไม่รู้อนาคตกระทั่งพลิกผันตัวเองขึ้นบกมาประกอบอาชีพพ่อค้าหมู จากอาชีพพ่อค้าหมูก็ค่อยๆจับนั่นนิดจับนี่หน่อยไม่ช้าไม่นานก็กลายเป็นเสี่ยจิวสมใจมีกิจการหลายอย่างไม่น้อยหน้าเสี่ยคนอื่นๆโดยเฉพาะธุรกิจที่ดินเติบโตพรวดพราดทำเงินทำทองให้เป็นกอบเป็นกำซึ่งยังไม่นับธุรกิจของเถื่อนที่ในเวลาต่อมาผู้คนทั่วบ้านทั่วเมืองต่างยกให้เสี่ยจิวเป็นหนึ่ง สำหรับธุรกิจที่ดินพ.ศ.นั้น แม้แต่เด็ก2 ขวบในภาคตะวันออก ยังรู้ว่าหลงจูเกียงผูกขาด เพราะไม่เฉพาะเมืองชล ที่ดินผืนงามทำเลทองของระยอง จันทบุรีและตราด ต่างตกอยู่ภายใต้อุ้งมือทั้งหมด ด้วยสำนึกในใจที่ว่า ปีกยังไม่กล้า ขายังไม่แข็ง เสี่ยจิวจึงเดินนโยบายไม่ปะทะ ยอมได้ยอม เลี่ยงได้เลี่ยง กระทั่งสวรรค์มีบัญชาให้หลงจูเกียงลงจากบัลลังก์อย่างชั่วนิรันดร์วันที่ผืนดินกลบร่าง ก็คือวันที่เสี่ยจิวประกาศก้องในใจ ถึงเวลาของข้าแล้ว วันเดียวกันนั้นนายนครจึงประเสริฐ ทายาทหลงจูเกียง ที่ยอมตัดสินใจสละเครื่องแบบปลัดอำเภอจังหวัดแม่ฮ่องสอน มารับช่วงดูแลธุรกิจนับร้อยนับพันแห่งทั่วภาคตะวันออกของบิดา ร่วมกับนายประเสริฐจึงประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอบ้านบึงชลบุรี ผู้พี่ชายต่างมารดา ก็ประกาศนั่งบัลลังก์เจ้าพ่อสืบแทนผู้ให้กำเนิด สำหรับนายประเสริฐจึงประเสริฐ บุคลิกลีลาท่าทางเป็นเจ้าพ่อเต็มตัว แต่ออกไปทางลูกทุ่ง นิยมแต่งตัวเลียนแบบคาวบอยสไตล์ชุดหนังดำ สวมหมวกปีกกว้าง คาดเข็มขัดปืน สวมรองเท้าบูททรงสูง มือซ้ายถือแส้ มือขวาถือปืน ส่วนนายนครจึงประเสริฐผู้น้อง เลือดเจ้าพ่อเข้มข้น บุคลิกแข็งกร้าวมุทะลุดุดันตามสไตล์อันคาโปน และเพื่อประกาศตัวให้ผู้คนได้รู้จักทายาทหลวงจูเกียง ลงทุนจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ที่อำเภอพนัสนิคมชลบุรี เนื่องจากเวลานั้นเสียงร่ำลือนายเฉลิมชัยเจริญสุข หรือผู้ใหญ่เอียก บริวารมือขวาหลงจูเกียง พังงาดบนตำแหน่งหมายเลข1ของภาคตะวันออกเป็นที่เรียบร้อย งานวันนั้นข้าราชการนายทุน พ่อค้า นักธุรกิจ และนักเลงน้อยใหญ่ เดินทางไปเสริมบารมีนครจึงประเสริฐ ล้นหลาม บรรดาสมุนเก่าแก่หลวงจูเกียง ที่แตกกระซ่านกระเซ็น ไปส่องสุมกำลังที่ป่าแดงทุ่งเหียง ต่างแบกอาวุธสงคราม เข้าอวยพรนายน้อยอย่างคับคั่ง บรรยากาศน่าเกรงขามดีแท้ ทว่าหลังเลิกรา เกิดคำถามกับผู้ที่ร่วมงานหลายต่อหลายคนว่า ใครยอมรับบ้าง มีเพียงเท่านั้น งานระดับอภิมหายิ่งใหญ่ระดับเปิดตัวเจ้าพ่อ ที่ใครต่อใครไม่กล้าไปร่วมงาน กลับไม่มีเงาเสี่ยจิวปรากฏในงาน การแสดงออกเช่นนี้ คนในวงการรู้ทันทีว่าหมายถึงอะไร สิ้นหลงจูเกียงไปคนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ว่าวงการเจ้าพ่อ วงการเมือง รวมทั้งความสงบสุขของตระกูลจึงประเสริฐ ธุรกิจนับร้อยนับพัน ที่เคยตกอยู่ภายใต้อิทธิพล ถูกฝ่ายตรงข้ามรุกคืบอย่างไม่เกรงอกเกรงใจ ผลประโยชน์ที่เคยได้รับลดน้อยถอยลงตามลำดับ ในทางตรงกันข้ามเสี่ยจิว กลับโตวันโตคืนผลประโยชน์ไหลมาเทมาควบคู่กับดาวเพชฌฆาตในตัวลุกวาวร้อนแรง ว่ากันว่าบนแผ่นดินเมืองชนยามนั้น ราศีเสี่ยจิวเหนือกว่าใครๆเมื่อตกเป็นฝ่ายรับ จนทำท่าโคม่า สองผู้กุมบังเหียนจึงประเสริฐรีบแก้เกมวางหมากสู้ไว้ลายทายาทหลงจูเกียง ผู้มีสายเลือดเจ้าพ่อเข้มข้น ปฏิบัติการตอบโต้ทุกรูปแบบแรงมาแรงไปเบามาก็ยังต้องแรงไป ไม่มีคำว่าถอยหลัง แต่ยังไม่ทันรู้ว่าแพ้หรือชนะ เสียงปืนก็ระเบิดขึ้น นครจึงประเสริฐ ถูกมือปืนฮิปปี้บุกกระหน่ำยิงตายสยองคาบันไดศาลากลางจังหวัดชลบุรีขณะเตรียมเดินมาขึ้นรถเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทั่วประเทศ เพราะทูตมัจจุราชกระทำการสุดอุกอาจยิ่งกว่าหนังก็อดฟาเธอร์ ผลงานชิ้นนี้ ส่งเสริมให้มือปืนฮิปปี้ชื่อเสียงกระฉ่อนไปทั่ว กลายเป็นนักฆ่าระดับหัวแถว แล้วต่อมา วันเวลาก็ให้คำตอบว่า มือปืนฮิปปี้ผู้นี้คือใคร ตระกูลจึงประเสริฐสูญเสียหัวเรือใหญ่สองคนภายในเวลาไม่ห่างกันนัก ทุกสิ่งทุกอย่างถึงระส่ำระสายคละเคล้ากับความโศกเศร้าเสียใจ จะว่านรกชังหรือสวรรค์แกล้งไม่ทราบได้ ยังไม่ถึง100 วันของการจากไปของนคร หัวเรือใหญ่คนที่สามก็สิ้นชื่อ ประเสริฐจึงประเสริฐ ถูกยิงตายสยดสยองไม่แพ้น้องชายบริเวณหน้าศูนย์การค้าการุณนิเวศชลบุรี สองศพผ่านไปแต่จึงประเสริฐยังไม่พ้นคราวเคราะห์ลูกปืนจากปากกระบอกนานาชนิด กระชากวิญญาณไปอีกชนิดแทบหมดตระกูล ทั้งประสิทธิ์ประสงค์และชะแล่มคุณนายหลงจูเกียงแม่ของนครที่ไปรอบนสวรรค์ก่อนหน้าท่ามกลางเสียงปืนกลิ่นคาวเลือดและความตายของคนตระกูลจึงประเสริฐ บัลลังก์เจ้าพ่อ ตกเป็นของหนุ่มใหญ่ร่างมหึมาน้ำเสี่ยจิว ชนิดไร้คู่ต่อกร และไม่เฉพาะเมืองชลเท่านั้น ตะวันออกทั่วทั้งภาคล้วนตกอยู่ภายใต้ความยิ่งใหญ่เสี่ยจิว ช่วงเป็นดาวรุ่งยุคปี 2500 เสี่ยจิวเริ่มก้าวเข้าสู่วงการเมืองด้วยการเป็นหัวคะแนนคนสำคัญ ถึงขั้นเดินถือกระเป๋าหาเสียงให้กับนายธรรมนูญเทียนเงินอดีตสสชลบุรีและสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ก่อนดำรงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพในอีกไม่กี่ปีต่อมา หมดยุคนายธรรมนูญเทียนเงินก็เป็นช่วงที่เสี่ยจิวต้องต่อสู้ฟันฝ่ากับคนตระกูลจึงประเสริฐเพื่อแย่งชิงบัลลังก์เจ้าพ่อ เลยทำให้ห่างเหินวงการเมืองไปพักใหญ่ๆ กระทั่งครองบัลลังก์หมายเลข 1ภาคตะวันออกสมใจปี 2519 จึงหวนกลับสู่สิ่งที่รักที่ชื่นชอบอีกคำรบ เสี่ยจิว เริ่มบนถนนการเมืองภาคสองด้วยการเป็นหัวคะแนนใหญ่ให้กับนายบุญชูโรจนเสถียรอดีตรองหัวหน้าพรรคกิจสังคมและรองนายกรัฐมนตรี การกลับมาภาคใหม่แตกต่างราวฟ้ากับดินหากเปรียบเทียบกับเมื่อปี 2500 เนื่องจากเสี่ยจิว สามารถใช้อิทธิพลบารมีที่มีอยู่ล้นเหลือสนับสนุนให้นายบุญชูโรจนเสถียรได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเมืองชล ทั้งๆที่พศนั้น ถือว่าหน้าใหม่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก ปล่อยให้พลตรีสิริสิริโยธินผู้ก่อตั้งพรรคชาติไทยสสเมืองชลหลายสมัยสอบตกอย่างเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามว่ากันว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้พลตรีสิริพ่ายแพ้คือนายเจตศรีรุ่งสุกินดาหรือเสี่ยงำเจ้าของคิวรถคอนซูลสายชลบุรีกรุงเทพ และหุ้นส่วนใหญ่แชมเปญไนท์คลับ หัวคะแนนใหญ่พรรคชาติไทย และเป็นพวกเดียวกับตระกูลจึงประเสริฐ มือพระกาฬถล่มด้วย M16 อาก้าและลูกซองสิ้นชื่อคาคิวรถอันเสมือนถ้ำตัวเอง ใครคือมือพระกาฬเหล่านั้น และใครบงการอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครกระชากหน้ากากออกมาได้ แต่ที่แน่ๆ การเลือกตั้งสมัยต่อมาพลตรีสิริยอมเป็นฝ่ายเข้าหาเสี่ยจิวถึงคฤหาสน์และขอย้ายจากเขตหนึ่งหนีไปเขตสอง กระทั่งได้รับเลือกตั้งในที่สุดนอกจากผลักดันสนับสนุนนักการเมืองให้ได้รับเลือกตั้งมาทุกสมัยแบบไม่มีพลาด เสี่ยจิวยังสร้างสมฐานการเมืองให้ตัวเองด้วยการขึ้นดำรงตำแหน่งประธานลูกเสือชาวบ้านภาคตะวันออก มีสมาชิกเรือนแสนเรือนล้านคนไม่เท่านั้น กลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นทั้งของนายสมชายคุณปลื้มหรือกำนันเปาะสมาชิกสภาจังหวัดสมาชิกสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนในชลบุรีต่างวิ่งเข้าหาบันไดไม่แห้งขึ้นชื่อว่ามนุษย์ปุถุชนไม่มีใครปฏิเสธลาภยศสรรเสริญเสี่ยจิวก็เช่นกัน แม้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมโดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดอีก10 ชาติแต่ก็ไม่อาจหนีความอยากไปได้ เจ้าพ่อภาคตะวันออก ทะเยอทะยานวาดฝันว่าจะต้องเป็นสสเมืองชลในการเลือกตั้งปี 2526 การเป็นสสเมืองชลของเสี่ยจิวในสมัยนั้น ถ้าบอกว่าพลิกฝ่ามือยังยากกว่า คงไม่เกินไปนัก แต่เจ้าพ่อภาคตะวันออก คงจะบุญไม่ถึง เพราะเช้าตรู่วันที่ 25 มิถุนายน 2524 ทีมเพชฌฆาตถล่มอาวุธสงครามนานาชนิด กระชากวิญญาณออกจากร่างคารถเบนซ์ 280S ทะเบียนชอช้างบอใบไม้ 8888 บนถนนสายตำบลหนองไม้แดงตำบลบางทรายเมืองชลบุรี จบชีวิตด้วยวัยเพียง 54 ปี ประเด็นสังหารที่พุ่งเป้าไปหาก็คือเรื่องขัดผลประโยชน์เหมืองแร่พลวงบริเวณกิ่งอำเภอบ่อทองชลบุรี สมมุติฐานมาจากเสี่ยจิวเข้าไปแย่งชิงผลประโยชน์เหมืองแร่ของบริษัทสหบ่อทองพัฒนา ซึ่งได้รับสัมปทานอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมทรัพยากรธรณีและองค์การบริหารส่วนจังหวัด ด้วยการซื้อแร่จากประชาชนตัดราคาแล้วไปขายในตลาดมืด จากสมมุติฐานดังกล่าวเมื่อนำมาประมวลกับเหตุการณ์ในอดีตช่วงเสี่ยจิวก้าวขึ้นบัลลังก์เจ้าพ่อภาคตะวันออกแทนหลงจู้เกียง ซึ่งเสี่ยจิวใช้ความรุนแรง โค่นคนตระกูลจึงประเสริฐไปคนแล้วคนเล่า และที่สำคัญที่สุด หุ้นส่วนส่วนใหญ่ในบริษัทสหบ่อทองพัฒนาล้วนเป็นบริษัทในเครือจึงประเสริฐทั้งสิ้น ความที่ถูกเหยียบมาตลอด จึงน่าเชื่อว่าล้างแค้นเสี่ยจิวให้สิ้นชื่อ กล่าวถึงแร่พลวง ทรัพย์ใต้ดินอันล้ำค่าที่ทำให้มนุษย์ถึงหน้ามืดตามัวขนาดฆ่าแกงกันเพื่อเป็นเจ้าของ ได้รับการค้นพบที่กิ่งอำเภอบ่อทอง ระหว่างปี 2503 ถึง 2504 ขณะตระกูลจึงประเสริฐยังมากอิทธิพลบารมี และเสี่ยจิว ยังเป็นแค่พ่อค้าหมูธรรมดาธรรมดา โดยนายประโยชน์เนื่องจำนงอดีตสสชลบุรีกับพันเอกประยงเฉลิมสุขยศขณะนั้นเข้าไปทำไม้บริเวณป่าทึบ ปรากฏว่าวันหนึ่ง รถบรรทุกไม้เกิดติดลม บรรดาคนรถช่วยกันขนหินไปหนุนล้อรถ และเกิดความสงสัยว่า ทำไมหินจึงมีน้ำหนักมากผิดปกติ ต่อมานายประโยชน์เนื่องจำนงจึงส่งหินดังกล่าว ให้กรมทรัพยากรธรณีวิเคราะห์ ปรากฏว่า ผลการวิเคราะห์สรุปว่า หินดังกล่าวเป็นแร่พลวงทำให้เจ้าของก้อนหินล้ำค่าถึงกับปิดเรื่องเป็นความลับพร้อมๆกับหาลู่ทางทำแร่และหาตลาดส่งขาย แต่ความลับไม่มีในโลก ไม่นานนักข่าวก็แพร่สะพัด ผู้คนพากันอพยพเข้าไปขุดแร่อย่างมากมาย ต่อมากรมทรัพยากรธรณีต้องการให้บริษัทเอกชนเข้ารับสัมปทานอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งมีบริษัทต่างๆถึง 28 บริษัท ทำเรื่องยื่นขอสัมปทานบัตร แต่ชาวบ้านที่อพยพเข้าไปปักฐานสร้างฐานเห็นว่า หากให้เอกชนเข้ามารับสัมปทานพวกตนเดือดร้อนแน่ จึงร่วมกันจัดตั้งบริษัทมหาชนขึ้นในชื่อสหบ่อทองพัฒนา บริษัทสหบ่อทองพัฒนามีหุ้นทั้งหมด 50,000 หุ้น หุ้นละ 100 บาท โดยชาวบ้านที่อพยพเข้ามาทำแร่ในบริเวณนั้น 3,125 ครอบครัว ถือหุ้น 31,250 หุ้น เฉลี่ยกันครอบครัวละ 10 หุ้น รวมเป็นเงิน 3,125,000 บาท ส่วนที่เหลืออีก 18,750 หุ้น บริษัทในเครือของตระกูลจึงประเสริฐ กับผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นบางคน รวมทั้งสิ้น 75 คน ถือหุ้นเฉลี่ยคนละ 250 หุ้น รวมเป็นเงิน 1,875,000 บาท กรรมการบริษัทสหบ่อทองพัฒนา ประกอบด้วยนายชาวบุญรอด นายเฉลิมชัยเจริญสุขหรือผู้ใหญ่เอียก นายประสิทธิ์กาญจนบัตร นายบุญยฤทธิ์สิทธิเสมอ นายอุทัยสุภาผล โดยมีนายหลีประสมทรัพย์หรือกำนันหลีเป็นประธานกรรมการ และนายสุชาติสุพรรณถาวรหรือผู้ใหญ่ยงเป็นกรรมการผู้จัดการ เมื่อจัดตั้งบริษัทมหาชนขึ้นมาแล้ว ชาวบ้านเหล่านี้ก็เดินขบวนเรียกร้องให้จังหวัดออกสัมปทานอนุญาตแก่บริษัทสหบ่อทองพัฒนาเข้าดำเนินการ รัฐบาลสมัยนั้นจึงตั้งคณะอนุญาโตตุลาการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อพิจารณา โดยมีพลตรีสุดสายหัสดิน ขณะนั้นทำงานอยู่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หรือกอรมน.เป็นประธาน หลังจากพลตรีสุดสายได้รับเลือกเป็นประธาน บรรดากรรมการบริษัทสหบ่อทองพัฒนา ต่างพยายามวิ่งเข้าหาเพื่อทำความสนิทสนม สร้างผลประโยชน์ให้แก่บริษัท แล้วก็เป็นผลเมื่อพลตรีสุดสายออกบัตรกอรมน.ให้ ถือเป็นบัตรให้คุณให้โทษที่สำคัญในขณะนั้น เพราะสามารถมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองได้ ไม่นานนัก คณะอนุญาโตตุลาการ มีมติให้บริษัทสหบ่อทองพัฒนาได้รับสัมปทานทำแร่พลวงจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ด้วยเงื่อนไขต้องแบ่งรายได้ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด 70% ของรายได้ทั้งหมด แต่สหบ่อทองพัฒนาดำเนินกิจการไม่นานนัก กรรมการบริหารบริษัทเกิดปัญหาขัดแย้งกัน ถึงขั้นแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม และต่างก็หาทางตักตวงผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ กลุ่มแรกนำโดยนายสุชาติสุพรรณถาวรหรือผู้ใหญ่ยง ใช้วิธีลักลอบซื้อแร่แข่งกับบริษัท ทั้งนี้กลุ่มดังกล่าวเห็นว่าหากทำในนามบริษัทจะต้องแบ่งส่วนแบ่งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดถึง 70% กลุ่มที่2นำโดยนายเฉลิมชัยเจริญสุขหรือผู้ใหญ่เอียก ใช้วิธีตกแต่งบัญชีในเรื่องการตั้งงบค่าใช้จ่าย ตลอดจนช่องทางอื่นๆ ที่สามารถจะทำให้เงินรั่วไหลออกมาได้ เสี่ยจิว จ้องรอจังหวะที่จะสอดเข้ามามีผลประโยชน์ในเหมืองแร่พลวงมานานแล้ว ทันทีที่กรรมการบริหารบริษัทสหบอทองพัฒนาแตกเป็นสองกลุ่ม จึงแทรกตัวเข้ามาทางผู้ใหญ่ยง ด้วยการร่วมมือรับซื้อแร่จากชาวบ้านแย่งกับบริษัทสหทองพัฒนา ด้วยเหตุนี้ทำให้ผู้ใหญ่ยงกับผู้ใหญ่เอียก และกรรมการบางคนขัดแย้งกันอย่างหนักถึงขั้นแตกหัก เมื่อมีการประชุมกรรมการบริหารคราวใด ทั้งสองฝ่ายต้องจวกกันแหลก กระทั่งการประชุมคราวหนึ่ง ผู้ใหญ่ยง ถึงกับประกาศลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ แต่มีกรรมการหลายคนยับยั้งเอาไว้ พฤติการระหว่างเสี่ยจิวกับผู้ใหญ่ยงที่ลักลอบซื้อแร่พลวงจากชาวบ้าน ทางฝ่ายผู้ใหญ่เอียก ไม่สามารถหาวิธีการใดมาต้านทานได้ จึงรายงานให้พลตรีสุดสาย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าสนับสนุนผู้ใหญ่เอียก ทราบต่อมามีข่าวว่าพลตรีสุดสายเรียกเสี่ยจิวเข้าเจรจากันที่กรุงเทพ แต่ไม่มีข้อตกลงอะไรเกิดขึ้น ความขัดแย้งที่อึมครึมมานานก็ถึงขั้นแตกหัก เมื่อนายชาวบุญรอดกรรมการบริหารฝ่ายเดียวกับผู้ใหญ่เอียกถูกยิงตายหน้าบริษัท นายชาวคนนี้เป็นน้องชายคุณนายแชล่มภรรยาคนหนึ่งของหลงจูเกียง และเป็นนักเลงใหญ่ที่เติบโตมาจากตระกูลจึงประเสริฐ พร้อมๆกับผู้ใหญ่เอียกและพี่สาวผู้ใหญ่ ยังเป็นภรรยานายชาวอีกด้วย ภายหลังนายชาวตายไม่นานนายประสิทธิ์กาญจนบัตรกรรมการบริษัทอีกคนฝ่ายผู้ใหญ่เอียก ก็ถูกยิงตายขณะยังดำรงตำแหน่งกำนัน และยังเคยเป็นสมาชิกสภาจังหวัดชลบุรีด้วย ต่อมาผู้ใหญ่ยงถูกตอบโต้กลับ โดยมือปืนบุกยิงได้รับบาดเจ็บ ผู้ใหญ่ยงเชื่อว่าผู้บงการสังหารครั้งนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากผู้ใหญ่เอียก มูลเหตุสำคัญนอกจากเรื่องขัดแย้งในบริษัทแล้วยังปีนเกลียวกันเรื่องสมัครรับเลือกตั้งกำนันตำบลบ่อทองกิ่งอำเภอบ่อทองซึ่งทั้งคู่ต่างหมายปอง การเข่นฆ่ายังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่กี่วันต่อมา ผู้ใหญ่เอียกถูกมือปืน5คนใช้รถปิกอัพบุกกราดด้วย M16 ขณะกำลังเล่นกับเด็กๆบริเวณหน้าบ้านตอนเช้า คมกระสุนทำให้ขาข้างหนึ่งเป็นอัมพาตชั่วชีวิต มือปืน1 ใน 5ที่หวังสังหารผู้ใหญ่เอียก จำได้ว่าชื่อต้องหรือวินัยสุขแสวงมือปืนประจำตัวนายนพดลสุภารังสีหรือปานลูกชายคนเล็กเสี่ยจิว หลังถูกยิง10 วัน ในวันที่ 5 มิถุนายน 2524 เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมนายวินัยสุขแสวง ในข้อหาพาพวกยิงผู้ใหญ่เอียก จากการตรวจค้นตัวพบจดหมาย2ฉบับ ซึ่งปานเขียนมาจากสิงคโปร์ ฉบับแรกเป็นจดหมายลงวันที่ 26 พฤษภาคม 2524 สั่งให้ไปเอาปืน M16 จำนวน2กระบอกที่ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในบ่อทอง พร้อมให้ไปเอาเงิน 50,000 บาทจากญาติสนิทของปาน เพื่อซื้อรถออกมาทำงานล่าสังหารครั้งนี้ อีกฉบับเป็นบัญชีรายชื่อบุคคลที่ปานสั่งให้เก็บ รวมทั้งหมด 5 คน ประกอบด้วย 1. แสวงตีไก่ หรือกำนันแสวงจันทวงศ์หรือเสือแหวง อดีตมือปืนคนสนิทเสี่ยจิว ที่แตกคอออกไปเป็นกำนันตำบลเกษตรสุวรรณกิ่งอำเภอบ่อทอง แล้วไปสนิทสนมกับผู้ใหญ่เอียก บัญชีสั่งฆ่ารายที่2ระบุชื่อพร เป็นมือปืนผู้ใหญ่เอียก รายที่3ผู้ใหญ่เอียก รายที่4นายทมหรือบรรทมเจริญสุข พี่ชายผู้ใหญ่เอียก และรายที่5นายวินเกาะโพประสิทธิ์ มือปืนรับจ้างที่มีคดีพัวพันฆ่านายประสิทธิ์กาญจนบัตร บุคคลทั้ง5ที่อยู่ในบัญชีสั่งเก็บล้วนแต่เป็นผู้มีบทบาทในบริษัท สหบ่อทองพัฒนา และเป็นผู้ต่อต้านผู้ใหญ่ยงกับเสี่ยจิว จากการที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายวินัยสุขแสวง และค้นพบบัญชีสั่งเก็บฝ่ายตรงข้ามดังกล่าว อีก 20 วันต่อมา เสี่ยจิวก็เหลือเพียงชื่อ หลังมรณกรรมเสี่ยจิว วันรุ่งขึ้นปานทายาทคนเล็กที่เจ้าพ่อภาคตะวันออกส่งตัวไปอยู่ที่สิงคโปร์เพื่อความปลอดภัย เนื่องจากอาศัยอิทธิพลบารมีพ่อก่อกรรมทำเข็นไว้มาก เดินทางกลับเมืองชล และยังไม่ทิ้งนิสัยเดิม ทันทีที่เหยียบแผ่นดินเกิด ก็ประกาศกร้าวจะตามล้างแค้นคนฆ่าพ่อให้หมด โดยเฉพาะบุคคลที่มีชื่ออยู่ในบัญชี วันที่ 22 มกราคม 2527 กำนันแสวงหรือเสือแหวง หนึ่งในบัญชีสั่งเก็บ ถูกมือปืนชุดเขียว 5 คน แยกเป็น2ชุด บุกถล่มด้วยอาวุธระเบิดมือและ M16 ตายสยอง พร้อมมือปืนคู่ใจ 3 คน คือนายเล็กมินา นายสายชนมินา และนายเชื้อศรีเรือง ขณะเดินออกจากบ่อนไก่นายสำเนียงรัตนะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง ปานดีใจอยู่ได้ไม่นาน เช้าวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2527 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา เสียงปืนกลดังกระหึ่มอีกครั้ง บนถนนสุขุมวิทระหว่างกม 140 ถึง 141 ท้องที่ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ห่างจากสถานีตำรวจบางละมุงเพียง 100 เมตร หลังสิ้นเสียงปืน รถเบนซ์ 280 คันเดียวกับที่เสี่ยจิว ถูกยิงสิ้นชื่อถลำตกลงคูน้ำข้างทาง สภาพพรุนทั้งคัน กระจกหน้าและกระจกข้างแตกละเอียด ทายาทคนเล็กเสี่ยจิว นอนฟุบตายอนาถคาเบาะ ศีรษะแหลกใบหน้าหายไปทั้งแถบ นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก5 คน คือนางปัทมาสุภารังสีภรรยาปานที่กำลังตั้งท้อง6 เดือน ถูกกระสุนเข้าแก้มขวาเนื้อหายไปทั้งแถบพร้อมจมูกและกระสุนอีกนัดยังเจาะเข้าท้องฟุบข้างๆร่างสามี เบาะหลังมีร่างโชกเลือดของนางศักดิ์ศรีและนางชวีวันสินทุสารเพื่อนสนิททายาทเจ้าพ่อตะวันออก เด็กชายปิยวุฒิสุภารังสีอายุ3 ขวบ บุตรและหลานชายปานตามลำดับ ปาน ทายาทเจ้าพ่อผู้นี้ เริ่มประวัติร้ายกาจด้วยการเข้ามาคลุกคลีกับบรรดามือปืนลูกน้องเสี่ยจิวตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นและอาศัยอิทธิพลบารมีพ่อผงาดขึ้นมาในวงการเจ้าพ่อเมืองชล ก่อเรื่องวุ่นวายสร้างความเดือดร้อนเป็นประจำ แต่ก็ได้เสี่ยจิวคอยแก้ปัญหาเคลียร์เรื่องต่างๆให้ ก่อนส่งไปอยู่สิงคโปร์ เมื่อไม่มีพ่อคอยคุ้มกะลาหัวปานก็สิ้นชื่อตามแบบฉบับเจ้าพ่อด้วยอายุเพียง27 ปี บัลลังก์เจ้าพ่อเมืองชล แม้จะฉโลมด้วยเลือดเส้นด้วยวิญญาณ แต่ใครต่อใครต่างพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาครอบครองแม้จะแลกด้วยชีวิตก็ไม่หวั่น จากหลงจูเกียงมายังเสี่ยจิว จนถึงเจ้าพ่อคนปัจจุบัน เสียงปืนและความตายยังอยู่คู่บัลลังก์แห่งนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป